เอาละท่านผู้ชมสวัสดีครับ
เอามาเล่นขำๆก็ได้ครับไอ้ระเบิด
อยู่กับผมมิสเตอร์แฮมคงฮะวันนี้อยู่กับเกม Team Fortress ทูนะฮะ เปิดสติ๊กเกอร์นะ Medic heal หน่อย
Doc, this way! Go! This way, Doc!
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฮะ
เห็นแล้ว
Doc, come on, man!
พี่คิวกันอยู่เนี่ย
Medic heal หน่อยดิ
Medic!
heal หน่อย Medic
Doc, come on, man!
เห็นไหมครับเป็นตัวอย่างที่มันไม่ดีนะนะ
มามาเล่นด่านที่สามกัน
มันเป็นด่านมันเป็นตัวอย่างที่มันไม่ดีเลยอะ Medic นิสัยไม่ดีนะเป็น Medic แล้วไม่ฮิวพวกอื่นนะ
เล่นด่านสามกันไหม
แล้ว
<coughs> ไม่ดีเลยอะ ตัวอย่างที่ไม่ดีนะ
ยังยังได้ยังได้ยัง
อ่าวันนี้อยู่กับด่าน Jump Academy นะ มันจะไปเล่น Rocket Jump นะอันนี้โตหาแล้ว
อีกคนได้ยัง
<coughs> นี่เจอพวกน้ำคาญนะ
คนคนนั้นเขากดระเบิดได้แล้ว
ไหนกดดิกดอาดิ ไปแล้ว
วันนี้เราจะมาเล่นด่านจัมป์กัน เอาง่ายๆก่อนเลยนะ Easy Academy นะ
อยู่ไหน
เขากดได้แล้ว
อยู่ไหน
เอ วี ซี Easy นะ
แค่โชว์เฉยๆพอจะได้โดนลูกระเบิด
อืม ท่านผู้ชมลองฟังเสียงนี้ตอนโดนตีนะ
ตามมาให้จัง
เสียงอะไรครับ เอาตัวแล้วฮะ
โอเคมาแล้ว
อ่าผมจะค่อยเฉลยกันนะฮะ
ใครบอกว่าจะฟักวะ
จะรู้ไหมวะ
แต่คนนี้ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เลย
นี่ ต่อต่อด่านวอลคอร์สเลยนะ
เรื่องปืน มันเป็นที่ปืน
โอ้เกือบถึง
คัปเปอร์
มันเป็นปืนยาว
โอ้ยไม่ถึงอีกแล้ว
หิวมั้งหิวมั้งคือแล้วหิวมั้งหิวมั้ง
อือฮึ
ต้องตามกูจะไหน
รู้สึกว่ามันแปลกๆนะ
คุณเอ่อคุณคิดอ่ะอยากได้ไอ้โซดาใช่ปะ
ต้องเล่นดีๆ
ไม่ครับ
เออ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเทไปให้
ไม่กดอันนั้นมองที่สอง
ไม่กดนะกูไม่กด ที พี
อันนั้นมันมองที่สองไม่กดหรอก
อืม
เข้าใจว่าเราเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งไปให้เดี๋ยวผมส่ง
ด่านวอลคอร์สผมเล่นไม่ได้
ข้อความเพจไปให้
ผมเล่นไม่ได้แถวๆหลังๆนะ หน้าหน้าผมเล่นได้หมดเลย
เพราะยังไม่ใช่ตอนนี้นะ
ผมรู้ว่าไม่ใช่ นะ
แต่ว่าวันนี้ชัวร์
ผมได้ลงสกรีนอาวุธมาด้วยนะ ผมเอาให้ดูนะ นี่คือ skin Shot Stop นะ
มาแล้ว
เนี่ย Shot Stop โอ้อะไร สักครู่
ทะลุออกมาทีไรนี่มันจะ เอาไปอยู่ไหนแล้วอ่ะ
แตก
โอเค
ไอ
ผมได้ลง
อยู่ประตู
skin Shortstop มา เป็นปืนหาอะไรก็
ประตู
ไหนนะ
ไม่รู้นะ
สี่อะอยู่ประตูสี่
แต่ผมเห็นนะ
ไหนวะ ไม่เห็นมีใครเลย
เนี่ย Shortstop Scattergun ผมก็ลงนะ
ไอ้ดีอ่ะ
นึกว่าจริง
เนี่ย
มันไม่เห็นเราจริงๆอ่ะ
ไม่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 เห็น
เนี่ย Scattergun นะ
เออนายเราจะได้สปายเนี่ย
สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าลง skin ยังไงเดี๋ยวผมจะสอนนะ
ป๊อปเปอร์อะ
แต่ว่ายังตอนนี้ยังนะ
ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
เนี่ย pistol นะ ตัว Capper นะอ่าปืนที่คุณเคย Capper นะ อยู่ในช่วง inversion นะ
ไม่ต้องแชทเลยอะไรหรอกมันไม่ได้ยิน
โอ้ มันไม่สะใจนะต้องลูกนี้นะ
ไม่รู้ว่าของเราอะไร
เนี่ย Capper นะ Capper นะ ตอนนี้ก็นี่เลยอะ The Boston Blaster นะ เอาไปดูกันบ้างว่าตัวไหนผมลงแล้วบ้างนะ นี่ Demo นะ
มีสามลูกเลย
Rocket Launcher เอ้ยไม่ใช่
ใครพูดว่า
Sticky Bomb Launcher โอเค ตัวต่อไป
เปอร์
Sniper อโนนะเนี่ย คือผมลงไอ้อันเนี้ยเป็นอะไรไปดูกันนะ หยอ หยอหยอหยอ คาราเต้นะ อยากรู้ไหมตอนคลิมันเป็นยังไง
ไหน
รอ random ก่อน
เอ่มคุณว่าอะไรถึงจะได้ชนะครับ
มันไม่ random สักที เออช่างแม่งนะ แล้วก็ตัว spy
อยู่ไหน
นี่ Black Rose นะ
อยู่ในเกมดิ
แต่จริงๆมันคือ Knife ธรรมดานะ
เอออยู่ด้านไหนแล้ว
ปืนธรรมดา มันคือปืนธรรมดาแล้วก็มีดธรรมดา
อยู่ในเซิร์ฟเอ่อกระโดด
ต้องเป็นไอ้นี่นะ ลง skin เป็น Black Rose นะ
เซิร์ฟ Rocket Jump
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ด่านที่เท่าไหร่อ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์
ประตูสี่ด่านที่สาม
Subscribe ด้วยนะ โอเค แค่นี้แหละ บาย
เร็วเกิน
เจอคนไทยพูดมากน่าจะรำคาญนะ บาย